สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับการ control servo ซึ่งการ control servo ที่ผ่านมานะครับ ผมก็แนะนำการ control ไป 3 แบบแล้วนะครับ ก็คือการ control แบบ position control แล้วก็ speed control แล้วก็ torque control นะครับ เคยเจอปัญหาไหมครับ การ control servo ต้องใช้ PLC แล้วก็ใช้โปรแกรมในการ control ต้องมายุ่งยากว่าเราจะเขียนโปรแกรมแบบไหน ต้องมาคำนึงถึงว่า PLC นั้นจะจ่ายสัญญาณ command ให้กับ servo เนี่ยรูปแบบไหนนะครับ ซึ่งไหนจะต้องมา set parameter servo อีกนะครับ จะดีกว่าไหมครับถ้าเราจะเซตโปรแกรมใส่ไปที่ servo ได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ PLC เป็นตัวเรียกใช้โปรแกรมนั้นๆได้เลยนะครับ โดยฟังก์ชันที่ว่านี้นะครับ จะเรียกว่า position command PR mode นะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับจะอยู่ใน Servo Delta นะครับ โดยที่ผมจะมานำเสนอนี้นะครับ จะเป็นซีรีส์ ASDA-A3 ซีรีส์นะครับ โดยการทำงานของฟังก์ชันนี้นะครับ จะสามารถเซตพารามิเตอร์เนี่ยได้ถึง 99 โปรแกรมนะครับ แล้วก็เรียกใช้โปรแกรมแต่ละโปรแกรมเนี่ยผ่าน Input Command นะครับ ก็เป็น binary นะครับผม ก็มาแนะนำอุปกรณ์ก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเป็น Servo Drive นะครับ ซึ่ง drive ตัวนี้เราจะใช้เป็น ASDA-A3 นะครับ ซึ่ง drive ตัวนี้จะรับไฟทั้ง Single Phase และ Three Phase 200 ถึง 223 โวลต์นะครับ แล้วก็สามารถ control มอเตอร์ได้ 400 วัตต์นะครับผม ต่อมาอันดับ 2 นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสาย control นะครับ หรือ CN1 นะครับผม ซึ่งตัวนี้จะรับสัญญาณ command เข้ามานะครับ ต่อมาจะเป็นสาย encoder นะครับ CN2 นะครับ ซึ่งจะวิ่งเข้าไปหาตัวมอเตอร์ servo นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ ก็จะเป็นในส่วนของ power output นะครับ จะเป็น UVW นะครับ จะวิ่งเข้าไปที่มอเตอร์นะครับ แล้วก็ส่วน servo motor นะครับ จะเป็นโมเดล ECM-A3L C2060 RS1 ครับผม ซึ่งมอเตอร์พิกัดจะอยู่ที่ 400 วัตต์นะครับ ที่ความเร็ว 3,000 รอบ torque จะอยู่ที่ 1.27 นิวตันเมตรนะครับ
ต่อมานะครับมาดูการ wiring ในส่วนของ Position PR Control Mode นะครับ อันดับแรกนะครับเรามาดูในส่วนของ Drive นะครับ ซึ่ง Drive ในที่นี้ผมจะใช้เป็น ASD-A3-0421L นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Servo Motor นะครับจะเป็น ECM-A3L C20604 RS1 นะครับผม อันดับแรกนะครับ เรามาดูในส่วนของภาค power เข้ามานะครับผม ซึ่งในที่นี้ผมจะใช้เป็นไฟ single phase นะครับ 200 ถึง 240 โวลต์นะครับ เข้าที่ภาค power นะครับ ก็คือ RS นะครับ แล้วทำการจัมสัญญาณ จัมภาค power เข้ามาที่ L1C L2C นะครับ ในตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยงบอร์ด control นะครับผม ต่อมาเรามาดูในส่วนของ I/O interface นะครับ ซึ่งในที่นี้จะอยู่ที่ CN1 นะครับ อันดับแรกผมจะป้อนไฟบวกเข้าที่ขา 11 นะครับ ก็คือ common บวกนะครับผม แล้วก็ DI1 จะเซตให้เป็น servo on นะครับ จะเข้าที่ขา 9 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ DI2 นะครับ ผมจะเซตเป็น CTRG นะครับ ก็คือ Command Trigger นะครับ จะอยู่ที่ pin เบอร์ 10 นะครับ แล้วก็ DI3 นะครับ ผมจะเซตเป็น POS 0 นะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ขา 34 นะครับ แล้วก็ DI4 นะครับ เซตเป็น POS 1 เข้าที่ขา 8 นะครับ อีกอันนึงนะครับ จะเป็นในส่วนของ DI5 นะครับ จะเซตเป็น jog forward นะครับ จะเข้าที่ขา 33 แล้วก็ DI6 จะเซตเป็น jog reverse นะครับ เข้าที่ขา 32 ตามที่ wiring ไว้นะครับ ต่อมาจะดูในส่วนของ motor cable นะครับ ที่จะต่อเข้าที่ UVW นะครับ จะต่อเข้าที่ servo motor นะครับ แล้วก็สาย encoder นะครับ จะต่อเข้าที่ connector CN2 นะครับ
อันดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเซตพารามิเตอร์กันนะครับผม ก็เริ่มจากพารามิเตอร์ตัวแรกนะครับ P1.001 นะครับ Input for Control Mode and Control Command นะครับ ในที่นี้นะครับ เราจะกดผ่านหน้าจอ กดโหมด 1 ครั้งครับ เป็น P 0.00 ใช่ไหมครับ กด Shift 1 ครั้งครับ เพื่อเลื่อน P1 แล้วก็กดเครื่องหมายขึ้นครับ อันนี้ก็จะได้เป็น P 1.001 แล้วนะครับ กด Set 1 ครั้งครับ ในที่นี้จะเป็น parameter เป็นค่า default นะครับเราจะเปลี่ยนเป็น 1 ครับผม เป็น PR position control mode นะครับผม กดเครื่องหมายลงครับ ครับผม กดเซต1ครั้งครับ โอเคครับ ต่อมานะครับจะเป็น P 2.010 ครับ อันนี้จะเป็น set input number 1 นะครับ ก็คือขา pin CN1 pin ที่ 9 นะครับผม ในที่นี้จะเซตเป็น 101 นะครับ ก็คือ servo on นะครับผม
P2 นะครับ กด 2 แล้วก็กดเครื่องหมายขึ้นนะครับ ไปที่ 10นะครับ กดเซตครับผม ในนี้จะเป็น 101 นะครับ กดเซตหนึ่งครั้งครับ ต่อมานะครับจะเซต parameter เบอร์ P2.011 ครับ ก็คือ input เบอร์ 2 นะครับ pin เบอร์ 10 ครับผม เซตเป็น 108 command trigger นะครับ เซตเป็นเบอร์ 8 นะครับ โอเคครับ ลำดับต่อไปเลยนะครับ P2.012 ครับ ก็คือ input เบอร์ 3 นะครับ pin เบอร์ 34 ครับผม จะเป็น Register Position Command Selection bit 0 นะครับผม P2 0 2 นะครับ กดเซตหนึ่งครั้งครับ เซตเป็น 111 นะครับเดี๋ยวผม เป็น1กดเซตครับ ต่อไปเป็น P2.013 นะครับ คือ input เบอร์ 4 นะครับ เป็น pin เบอร์ 8 นะครับ เซตเป็น 112 ครับ Register Position Command Selection bit 1 นะครับผม เซตเป็นเบอร์ 4 นะครับ เซตครับผม จะเป็น นี่เป็น 2 1 1 2 กดเซตครับ ปึ๊บ โอเค ต่อไปนะครับเป็น Input เบอร์ 5 นะครับ ก็คือ Parameter เบอร์ 2.014 ครับผม ในที่นี้เราจะเซตเป็น Motor Jog นะครับ Forward Detection นะครับผม เราจะเซตเป็น 1 3 7 นะครับ 7 7 3 1 3 7 นะครับผม ต่อไป P2.015 นะครับ เป็น input เบอร์ 6 นะครับผม pin เบอร์ 32 นะครับ จะเซตเป็น jog reverse นะครับผม
เซตครับผม เซตเป็น 138 นะครับผมเราเลื่อนตรงนี้เป็น 8 ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ shift เป็น 3 ก็ shift แล้วก็เป็น 1 โอเค เรียบร้อยครับ ต่อมานะครับ พอเราเซต input เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาเซตในส่วนของ Data ต่างๆนะครับ ก็คือ P4.005 นะครับ เป็น Servo Motor Jog Control นะครับผม P4 นะครับ กด Shift ครับ แล้วก็ 005 นะครับผม ลดลง กดเซตครับ เราเลื่อนนะครับ แล้วก็ 0 แล้วก็เลื่อน 2 นะครับผม ในที่นี้เนี่ยจะเป็นความเร็วโหมด jog นะครับ ว่าเราจะใช้ที่ความเร็วเท่าไหร่ ในที่นี้ผมจะเซตเป็น 200 นะครับ ก็คืออยู่ที่ 200 รอบต่อนาทีนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของฟังก์ชัน Home แล้วนะครับผม จะเป็นพารามิเตอร์เบอร์ 5.004 นะครับ กด shift หนึ่งครั้งครับ แล้วก็กดโทษทีครับ กดลงนะ 5.004 นะครับ กดเซตครับผม homing method นะครับ ตรงนี้ผมจะใช้ในการ homing แบบเจอ face Z แล้วหยุดนะครับ เพื่อให้ตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่ง homing นะครับผม ก็ทำการเซตเป็นเบอร์ 4 นะครับ โอเค ต่อมานะครับ speed ในการเข้า homing นะครับ จะเซตที่พารามิเตอร์เบอร์ 5.006 นะครับผม ใน speed ตรงนี้น่าจะเป็นค่า default อยู่แล้วนะครับ ก็คือความเร็วในการวิ่งหาตำแหน่ง face Z นะครับ เป็น low speed homing นะครับผม อยู่ที่ 200 รอบต่อนาทีนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของ homing definition นะครับ ก็คือการเลือกใช้ในการ setting home ต่างๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะเซตเป็นเบอร์ 0 นะครับ ก็คือ P6 6.00 นะครับผม อันนี้คือ L นี่คือ low นะครับ ก็คือฝั่งหลักหน่วย หลักสิบหลักร้อย หลักพันนะครับ ถ้าเกิดเราจะเซต high เรา shift ไปครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักพันแล้วครับ หลักหมื่นหลักแสนนะครับ ซึ่งตอนนี้จะเซตเป็น0อยู่แล้วนะครับ ก็เราก็ไม่ต้องสนใจนะครับ โอเค ต่อมาเบอร์ P6.001 นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น Origin Definition Volume นะครับ ซึ่งในการเข้าหา Home นะครับ พอเข้าหาตำแหน่ง Home แล้วเนี่ยจะให้ตำแหน่งนั้นเป็นค่าเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวนี้มัน default เป็น0อยู่แล้วนะครับ เราก็ปล่อยผ่าน นะครับ ต่อมาจะเป็นพารามิเตอร์เบอร์ 6.002 นะครับ ตัวนี้เนี่ย จะเป็น part 1นะครับ เป็น definition นะครับ ก็คือการเลือกใช้ เป็น PR แล้วนะครับ เป็น PR 1 นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะเซตเป็น 50042 นะครับ เลข 2 ตัวนี้นะครับ จะเป็นการเซตแบบ point to point นะครับ ต่อมาเลข 4 ตัวนี้นะครับ ผมจะเซตเป็น relative นะครับ เลือกใช้เป็นโหมด relative นะครับ แล้วก็ตัว high นะครับ ตัว ตำแหน่งนี้นะครับ ผมจะเซตเป็นเบอร์ 5 นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมจะใช้ เป็น speed ที่ 5 นะครับ ที่เรา ที่ default speed ทิ้งไว้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นพารามิเตอร์ P6.003 P6.03 นะครับ จะเป็น part 1 position command data นะครับ อันนี้คือ position ที่เราจะ สั่งให้มันวิ่งไปข้างหน้านะครับ ในที่นี้ผมจะเซตเป็น 25,000 นะครับ 25,000 นี้นะครับ 25,000 25,000 ในที่นี้นะครับ มันจะหมุนประมาณ 90 องศานะครับผม ซึ่งไอ้ค่าเพาต่อรอบเนี่ย ทางผมเนี่ยจะเซตเป็น default ก็คือ 100,000 เพาต่อการหมุน 1 รอบนะครับ ซึ่งในนี้ผมจะสั่งเป็น relative เดินหน้าทีละ 25,000 เพานะครับ ก็คือ 50 องศานี่เองนะครับ ต่อมานะครับเป็น path 2นะครับ path 2เนี่ย หรือโปรแกรม 2 นะครับ ผมจะ เซตเป็น relative เหมือนกันนะครับ แต่ เซตเป็น relative ก่อนนะครับ เรื่องหน้าครับ นี่ก็เซตเป็นเบอร์ 5 นะครับ ก็คือ speed 5 นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะมากำหนดในส่วนของโปรแกรม พารามิเตอร์เบอร์ 6.005 เนี่ยก็คือการ กลับทิศทางนะครับผม ต่อมานะครับเป็นพารามิเตอร์เบอร์ 6.00 นะครับ เป็น homing definition นะครับ ซึ่ง พารามิเตอร์ตัวนี้นะครับจะใช้ในส่วนของการเปิดไฟขึ้นมาแล้ว home เลยหรือเปล่านะครับ หรือจะเพิ่ม Accel Decel หรือจะ home เสร็จแล้วจะให้ไปทำ part ต่อไปเลยหรือไม่นะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับผมจะเซตเป็น0นะครับ ก็คือ เปิดไฟมาไม่ต้อง home นะครับ แล้วก็ให้หยุดที่ตำแหน่งเดิมนะครับ จนกว่าจะรอคำสั่ง PR ตัวใหม่ขึ้นมานะครับ เรามาเซตเลยนะครับ PR 6.00 นะครับ ในทีนี้เราลอง shift ไปดูก่อนนะครับเป็น0นะครับ โอเค ต่อมานะครับเป็นพารามิเตอร์เบอร์ 6.001 นะครับ จะเป็น origin definition volume นะครับ ซึ่งในที่นี้เวลา home แล้วจะให้เป็น ค่าเท่าไหร่นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะเซตเป็น0นะครับ ก็คือการ origin แล้วให้ตำแหน่งนี้คือตำแหน่ง0นะครับ ต่อมานะครับเป็นพารามิเตอร์เบอร์ 6.002 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น part ที่ 1 definition นะครับ ซึ่งจะเป็นรูปแบบการ control นะครับ ซึ่งเบอร์ 2 นี้นะครับ เบอร์ 2 นี้นะครับจะเป็น ในส่วนของ การวิ่งแบบ point to point นะครับ ก็คือวิ่ง ตำแหน่งหนึ่งไปตำแหน่งหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับเบอร์ 4 นะครับ เบอร์ 4 ตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ เซตแบบ relative นะครับ โทษทีครับ เบอร์ 4 ตัวนี้จะเซตเป็นแบบ relative นะครับผม ต่อมาอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นฝั่ง high แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยอยู่ในหน่วยหลักพันนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ผมจะเซตเป็นเบอร์ 5 นะครับ ก็คือใช้ speed 5 ในการ control นะครับ ครับ ต่อมาพารามิเตอร์เบอร์ 6.03 นะครับ พารามิเตอร์เบอร์ 6.03 นะครับ ในที่นี้จะเป็นในส่วนของ part ที่ 1 นะครับ position command data นะครับ ในที่นี้จะเซตเป็น อยู่ที่ 25,000 เพานะครับ ในที่นี้เนี่ย 25,000 เพาเนี่ย มันจะวิ่งอยู่ที่ 50 องศานะครับ ซึ่งค่า default เนี่ย ผมจะไม่ได้เซตในส่วนของ ratio นะครับ ซึ่ง default เขาเนี่ยจะอยู่ที่ 100,000 เพาต่อ 1 รอบนะครับ ก็แสดงว่า 360 เนี่ยจะวิ่ง อยู่ที่ 100,000 เพานะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราเซตอยู่ที่ 25,000 เนี่ย มันจะวิ่งอยู่ที่ 90 องศานะครับ ในที่นี้จะ สังเกตนะครับจะเป็น 25,000 เผานะครับ โอเคกดโอเคไปนะครับ กดเซตไป ต่อมานะครับเป็นพารามิเตอร์เบอร์ 6.004 นะครับ จะเป็น pad 2 definition นะครับ ก็คือ PR 2 นี่เองนะครับ ก็เซตเหมือนกันนะครับ เป็น 50042 นะครับกดเข้าไปในนี้เป็น 42 แล้วนะครับ shift ไปข้างหน้า ปึ๊บเป็น 5 นะครับอันนี้โอเคเป็น 5 กดเซตนะครับ ต่อมานะครับเป็นพารามิเตอร์เบอร์ 6.005 นะครับ เป็น part 2 position command data นะครับ ตรงนี้ก็คือตำแหน่งของ PR 2 นะครับ จะสังเกตดูอันนี้ผม เซตเป็น โอ้ยตัวทีนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น 25000 นะครับ ในที่นี้ผมจะเซตให้เป็นแบบหมุนแบบ reverse นะครับ จะสังเกตดูถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนให้เป็น forward reverse เนี่ย ลองสังเกตดูนะครับ อันนี้ 2500 ครับ สังเกตจุดด้านล่าง 2 กับ 5 กับ 0 กับอะไรพวกนี้นะครับ มันจะไม่มีจุดนะครับ ซึ่ง โทษทีนะครับ ปึ๊บ สังเกตใหม่นะครับ ถ้าเกิดมันไม่มีจุดแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเป็นบวกนะครับ แต่ถ้าเกิดกดชิปค้างไว้นะครับ ปุ๊บเลข2เห็นไหมครับ จะมีจุดด้านล่างเนี่ย จะเป็นในส่วนของลบนะครับ เราก็สังเกตกันง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดมีจุดด้านล่างหมดเนี่ย มันจะเป็นลบนะครับ ในนี้ก็จะไปเป็นลบ25000นะครับ ลองสังเกตดูครับ จุดหมดเลยนะครับ เซตเสร็จแล้วกดเซต โอเคครับ อันนี้ก็เป็นการเซตพารามิเตอร์เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันดูนะครับ โอเคนะครับ ในที่นี้เราก็มาลอง test กันดูนะครับ ในที่นี้ผม wiring เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตามที่เรา บอกไว้ข้างต้นนะครับ ก็จะเริ่มจากไอตัวแรกนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสัญญาณ servo on นะครับ ตัวนี้จะเป็น CTRG นะครับ ก็คือ command trigger นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ POS 0 นะครับ ก็คือบิต0นะครับ ตัวนี้ก็เป็น POS 1 ก็คือบิต1นะครับ ต่อมาตัวนี้จะเป็น สัญญาณ jog forward แล้วก็ jog reverse นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกในการก่อนการใช้งานนะครับ เราต้องทำการ servo on ก่อน นะ สังเกตดูแกนนี้จะถูกล็อกแกนเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะเริ่มจากการ เข้า homing ก่อนนะครับ จะสังเกตดูก็คือเป็น position บิต0กับ position bit 1เนี่ย ต้องเซฟเป็น off off นะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมที่0นะครับเรา trig หนึ่งครั้งครับ จะสังเกตดูมอเตอร์จะวิ่งเข้าหา home นะครับ สังเกตดูนะครับ ตรงนี้คือตำแหน่ง home นะครับผม โอเค ต่อมาเดี๋ยวเรามาลองฝั่งด้านนี้ก่อนนะครับ ก็คือการ jog ก่อนนะครับ ที่เราเซตไว้นะครับก็คือ jog forward นะครับ ทำงานปกตินะครับ ปุ๊บ jog reverse นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเลยไปนิดนึง อันนี้คือบิต00นะครับ ก็จะกับเป็น homing นะครับ เข้า home ก่อน นะครับ ต่อมาเรามาลองเล่นโปรแกรมที่ 1 ก่อนละกันนะครับ โปรแกรมที่ 1 นะครับก็คือ POS 0 on นะครับ แล้วทำการ trig 1ครั้งนะครับ จะสังเกตดูจะวิ่งอยู่ที่ 90 องศานะครับ เป็นแบบ relative นะครับ ถ้าเราสั่งอีกครั้งหนึ่งมันก็จะสามารถไป 90 องศานะครับ ต่อมานะครับไปอีกนะครับ 90 องศานะครับ 90 องศา โอเค ต่อมานะครับถ้าเราจะสั่งให้ revert นะครับ เราต้องเรียกโปรแกรมที่ 1 นะครับ ก็จะเป็น POS 0เนี่ย off นะครับ แล้วก็ POS 1 on นะครับ เราทำการ trigger นะครับ จะสังเกตดูมันจะวิ่งกลับทิศทางนะครับ เป็น 90 องศาเหมือนกัน โอเค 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 โอเคนะครับ โอเค ต่อมาเดี๋ยวผมจะวิ่งกลับไปที่ตำแหน่ง Home นะครับ ก็คือการ search homing ใหม่นะครับ โอเค โทษทีครับ ปิด เป็น 0 0 แล้วก็ trigger หนึ่งครั้งนะครับ เจอตำแหน่ง Home แล้วนะครับ โอเคครับผม ก็เป็นการ test เบื้องต้นนะครับผม สามารถไปประยุกต์การใช้งานได้อีกทีนะครับ
ครับผมเป็นไงบ้างครับกับการทดลองในครั้งนี้นะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจยังไงนะครับ ก็สามารถติดต่อมาทาง JWTECH ได้นะครับ ก็ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ